ลายนวมค่อนข้างเยอะ ต่างฝ่ายต่างก็มีกองเชียร์เยอะด้วยกันครับเลยครับแก่นศักดิ์ สาดแข้งขวาขวาต่อขวาครับต้องระวังหมัดนะครับ แก่นศักดิ์จะต้องระวังหมัดของวังโอ้โหโดนครับเต็มเต็มเลยโอ้โหเป๋เลยครับ โดนเป๋เลยครับโอ้โหแก่นศักดิ์โดนขวาตรงครับโอ้โหเอาแล้วครับหล่นหรือเปล่าระวังต้องระวังแก่นศักดิ์นั้นตกใจเลยนะครับโดนหมัดเมื่อสักครู่นี้โอ้โห เป๋ไปติดเชือกเลยครับดูออกมาเป็นชุดๆครับเอาแล้วครับฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้วครับแก่นศักดิ์ โอ้โหใครเชียร์แก่นศักดิ์เอาไว้นี่หัวใจเย็นวาบตัวเย็นเลยครับโอ้ยโดนเอาไว้นี่หัวใจเย็นวาบตัวเย็นเลยครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับตัวซ้ายเป๋อีกแล้วโอ้โห ต้องระวังครับขวาตรงที่กกหูหล่นเลยครับแก่นศักดิ์โอ้โห เจอแข้งซ้ายกระเด็นกระดอนเหมือนกันครับวังจันทร์น้อยเริ่มจะรับแล้วกดคอ กระชากไปครับดันเข้าเชือกแล้ว โยนเข่าเข้าไปเลยครับเกี่ยวล่างยิงหมัดบนแล้วครับ แก่นศักดิ์เดินแล้วรู้ตัวนะครับมวย ระดับเงินหลายแสนนี่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยรู้เลยครับว่ายกสองนี่ตกเป็นรองยกสามต้องเดินเดินแล้ว วังจันทร์ก็หนึ่งสองครับหนึ่งสองคือหมายถึงว่าออกหมัดหนึ่งสองตึ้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 งหนึ่งสองนี่ครับแบบนี้ครับกดระวังเขามีศอกด้วยนะครับ ระวังไม่ตียิงหมัดหนึ่งสองเจอแข้งซ้ายสาดด้วยแข้งซ้ายยิงหมัดหนึ่งสอง อือหือ ไม่ต้องกระพริบตาเลยครับแฟนบนล็อกแฟนในสนามทั้ง ลิงไซทั้งล็อกสองล็อกสามกระพริบไม่ได้ครับเพราะมีโอกาสน็อกกันตลอดอืมอัปคัต สาดด้วยแข้งซ้ายไว้สกัดหมัดยิงหมัดขวาตรงศักดิ์มีอาการครับยกสี่นี่โดนไปสามสามแข้งแล้วตบขวาตบขวาตบซ้ายตบขวาโอ้โห ดูครับแกนแกนศักดิ์โอ้โหรับแข้งสองสามดอกรับหมัดอีกสองสามชุด เอาละครับเริ่มจะบวกวังจันทร์กัดฟันมาเลยครับ ตีหน้าขู่เลยครับตีหน้ายักษ์แล้วต่อยหนึ่งสองสาดด้วยแข้งขวาอืมเอาคืนสาดแข้งขวาด้วยแข้งนำเข้าไปก่อนครับคำแทงด้วยซ้ายสวยมาก ตบขวาคำแทงบิดออก อือโอ้โห แม่ยกนี้ออกมาเดินเลยครับโอ้โหคีบลงมาคีบหักแล้วตี แม่ไปรับอันสี่นะครับไปพลาดครับรับแข้งขวาสามสี่ดอก โดนดักแทงโดน ออกหมัดชุด ยกนี้ใกล้ยังไงให้วังจันทร์น้อยสอศิรดาเป็นฝ่ายชนะ